สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันต่อ ครั้งที่แล้วเราได้กล่าวถึงโสเครตีสว่า ท่านร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า แต่ความจริงแล้วท่านเสียชีวิต หลังจากที่ พุทธศาสนาได้อุบัติขึ้น แล้ว เมื่อท่านเสียชีวิตนั้นอยู่ประมาณพ.ศ. 145 ฉะนั้น คนในยุคนั้นเนี่ยจะมองเห็นว่าคุณธรรม สิ่งที่ดีงามที่มีต่อมนุษย์นั้นสำคัญเพียงไร จึงอยู่เราได้เน้นในโสเครตีสว่าด้วยจงรู้จักตัวท่านเองหรือ Know thyself ซึ่งตรงกับพุทธศาสนาในแง่ของการค้นพบตัวเอง รู้จักความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเอง ยิ่งกว่านั้นแล้วโสเครตีสยังเน้นในเรื่องของคุณธรรมคือความรู้ Virtue is knowledge ความรู้กับคุณธรรมนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน และนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ใครก็ตามที่รู้ว่าอะไรเป็นเช่นไรย่อมกระทำในสิ่งนั้นด้วย แต่ถ้าหากว่าใครนั้นไม่รู้จริง เขาก็อาจจะกระทำได้ เพราะว่า สรุปแล้วก็คือว่า ถ้าเรารู้ว่าอะไรดีเราทำในสิ่งนั้น ถ้าเราไม่ทำก็แสดงว่าเราไม่รู้ ก็หมายถึงว่าผู้รู้ย่อมไม่ทำผิด คนที่ทำผิดเพราะไม่รู้ แล้วก็มีการถกเถียงกันพอสมควร ว่าคนที่กำลังขโมยรู้เปล่าว่ากำลังขโมย เขาอาจจะไม่รู้ว่าการขโมยนั้นไม่ดีแก่ตัวเขาเองและก็สังคม ในแง่นี้เขาถึงขโมย เพราะเขาไม่รู้จริง ประเด็นเหล่านี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ระหว่างความสำนึกของคนกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ถ้าไม่ดีแล้วทำไมเขาถึงจึงทำ โสเครตีสเองก็จะตอบบอกว่า เพราะเขาไม่รู้จริงว่าสิ่งนั้นไม่ดีกับตัวเอง เพราะโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ทุกคนนั้นรักตัวเองทั้งสิ้น ย่อมไม่ทำอะไรที่เลวร้ายกับตัวเอง อย่างเช่นในเรื่องการฆ่าตัวตาย ทุกศาสนานั้นประณามการฆ่าตัวตายว่าเป็นสิ่งที่เลวร้าย และ ทุกคนจะตกนรกไปสู่อบายภูมิทั้งสิ้น ถึงกระนั้นก็ยังมีคนทำ ในแง่ของโสเครตีสแล้ว เขาจะอาจจะเน้นในแง่ที่ว่าเขาไม่รู้ว่าการฆ่าตัวตายนั้น เป็นสิ่งที่เลวร้ายต่ออารมณ์ของผู้ที่กระทำและสังคมที่ กำลังเป็นอยู่ ขณะนี้ เราจะได้ยินข่าวการฆ่าตัวตายของเด็ก ในประเทศที่เจริญแล้วหลายแห่งเช่นเกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งในอเมริกา มีหนังสือมาเขียนออกมาหลายเล่ม ในความลำบากของ เด็ก ที่กำลังเติบโตแล้วก็ถูกการบีบคั้นจากสังคมจนกระทั่งฆ่าตัวตาย ซึ่งอันนี้เราจะพูดกันต่อไปในภายหลัง ยิ่งกว่านั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าการฆ่าตัวตายของคนในปัจจุบันนี้มหาศาลนัก บางทีตัวเองยังไม่พอยังพาลูกและก็คนใกล้ชิด ไปด้วย นั่นคือการพยายามจะหลีกจากปัญหา แต่ปัญหาคือนั้นมันไม่หมดไป ในสิงคโปร์มีฮอตไลน์สำหรับให้คนโทรหา เวลาที่จะทำการฆ่าตัวตาย ก็ปรากฏว่า rate ของการฆ่าตัวตายจะ ลดถอยลง แต่ว่าปัญหาคนก็ยังอยู่ต่อไป ปัญหาคือว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ถ้าเรามีปัญหาในชีวิตแล้ว เราจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไร ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าเรารู้อะไรดีจริงแล้ว เราย่อมทำในสิ่งนั้น ความรู้จึงมีค่าในตัวเอง หลายครั้งที่เราพูดถึงการทำ กรรมฐาน การปฏิบัติสมาธิทำจิตให้สงบ ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อความสุขของเราเอง เพราะเราเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เรากระทำมันนั้น นำมาสู่ประโยชน์สุขของตัวเราเอง หรือแม้กระทั่งการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ว่าการมีอารมณ์ความรู้สึกนั้นมัน เป็นการทำลายโดยเช่นความโกรธเนี่ยมันทำลายตัวเราเอง เซลล์ ต่างๆมันจะฝ่อแล้วก็ มีผลกระทบต่อระบบประสาทระบบต่างๆในร่างกาย ตับเติบเราก็จะแย่ไปด้วย สิ่งเหล่านี้สะท้อนเห็นว่าถ้าเราจะป้องกันมันไม่ให้เกิด ฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐานและรู้ตัวทั่วพร้อมก่อนที่มันจะเกิด มันก็จะเป็นการป้องกันได้ แต่คนที่ไม่เคยปฏิบัตินั้น พอมันเกิดรวมปั๊บ มันก็จะ ผลุนผันเข้าไปในตัวเรา เวลาที่เราปฏิบัติสมาธิเหมือนกับเรามี คนเฝ้าประตู จิตที่คอยเฝ้าดูว่าไอ้คนที่จะเดินเข้าไปในบ้านเรานั้นคือใคร ถ้ารู้ว่าเป็นคนไม่ดีเราก็จะป้องกันไม่ให้เข้า แต่คนทั่วไปนั้นไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะไม่เคยมีการป้องกันไว้ก่อน ฉะนั้นเวลาที่เราเฝ้าดูตัวเองอยู่ทุกขณะ มันจึงเป็นประโยชน์ในแง่นี้ที่เรารู้ว่าอะไรที่เราควรจะรับเข้าไปในตัวเราเอง และอะไรที่เราควรจะปฏิเสธ โสเครตีสเน้นในแง่ของความดีอย่างมากว่า สำหรับคนที่ดีแล้วไม่อาจมีอะไรที่ไม่ดีเกิดกับเขาได้ นี่คือการยกย่องในความดี มันจะมีอีกแนวคิดหนึ่งคือพวกสโตอิก คือช่วงปลายของยุคเฮเลนิสติกในกรีก ซึ่งทุกคนต้องเชื่อมั่นในความดี เพราะสังคมมันเต็มไปด้วยความเลวร้าย ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในความดีแล้ว เราก็จะอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นในการที่เราบอกว่า ความรู้จึงสำคัญอย่างยิ่ง ผู้รู้ย่อมไม่ทำผิด ผู้ที่ทำผิดเพราะไม่รู้ ในที่นี้ก็มีการถกเถียงกันอย่างมาก ระหว่างคนที่รู้และทำผิด และคนที่ทำผิด ทั้งๆที่ รู้นั้นเป็นไปได้อย่างไร ก็มีเณรน้อยซึ่ง คือท่านนาฏเสนได้คุยกับพระเจ้ามิลิน พระเจ้ามิลินก็ถามนาฏเสน เอ๊ะคนที่รู้และทำผิด และคนที่ทำผิดเพราะไม่รู้เนี่ย คนไหนจะผิดมากกว่ากัน มันยังเป็นที่ถกเถียงกันยังไม่ที่สิ้นสุด นาฏเสนบอกว่าเอางี้สิท่าน เอา ไม้ที่เผาจนแดง เป็นสีแดงแล้วก็ความร้อน มากมายเนี่ย ไปให้คนที่รู้จับกับคนที่ไม่รู้จับนั้น ใครจะจับสนิทมากกว่ากัน ท่านก็ตอบบอกว่า อ้าว คนที่ไม่รู้สิจับ ฉะนั้นคนที่ไม่รู้และทำผิด ย่อมทำผิดได้ง่ายกว่า เพราะตัวเองนั้นไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำผิด ประเด็นนี้มันสามารถจะนำไปใช้ได้ในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งในการขายเฮโรอีน การทำให้ทุกคน บาดหมางกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลร้ายทั้งตัวเองและสังคมทั้งสิ้น ถ้าคนขายเฮโรอีนและรู้ว่า สิ่งนั้นมันทำให้ คนทุกข์ยากขนาดไหน ทั้งครอบครัวที่ลำบาก และสังคมที่มีแต่ปัญหาคอยหวาดระวังกันทั้งสิ้น เหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่เชื่อในความรู้และเชื่อในความดี สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นในทุกๆสังคม ยิ่งการฆ่าตัดตอนด้วยแล้วเนี่ย มันยิ่งสะท้อนเห็นว่า คนที่ทำในสิ่งเหล่านี้ มีแต่ความลำบาก ฝ่ายเดียวทั้งสิ้น ในขณะเดียวกัน สังคมที่เราเป็นอยู่เวลานี้เราต้องเชื่อในความดี เพราะถ้าเราไม่เชื่อในความดีแล้ว เราก็จะอยู่ไม่ได้ ท่ามกลางความโหดร้ายทารุณที่มีอยู่รอบตัวเรา ครั้งที่แล้วได้เน้นถึงเรื่องการปฏิบัติสมาธิ โสเครตีสเน้นในเรื่องของการ ตรวจสอบตนเอง การปฏิบัติสมาธิไม่ต่างจากการตรวจสอบตนเอง เพราะว่าการตรวจสอบตนเองนั้นทำให้เรารู้จักว่าตัวเราเองนั้นทำอะไร เหตุใดทำไมเราจึงทำในสิ่งนั้นๆ และการตรวจสอบอันนี้มันจะช่วยเรารู้ว่า ตัวเรานั้นเป็นคนเช่นไร ถ้าเรารู้เป็นคนเช่นไรแล้วเราก็จะแสวงหาว่าความ คุณค่าในชีวิตนั้นเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง มันโยงใยกันในลักษณะดังกล่าว ฉะนั้นใครก็ตามที่ตรวจสอบตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตนั้น เขาก็จะมีชีวิตอยู่ด้วยความมั่นใจและพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำ และ สิ่งนี้จึงสำคัญอย่างมาก ถ้าหากว่าเราไม่รู้ ใครก็ตามที่ไม่รู้ว่า เขาต้องการอะไรในชีวิต เขาจะมีวันพอใจในตัวเองได้ เขาก็จะแสวงหา วัตถุภายนอกมา เสริมสร้างไอ้สิ่งที่ขาดหายไป แต่หารู้ไหมว่าหากตัวเขาเองนั้นรู้จักตัวเองได้ดีพอแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้น เขาจะมีความสุข ในชีวิตทั้งสิ้น และใครก็ตามที่รู้ว่าความสามารถของตนเองนั้นเป็นเช่นไร คนคนนั้นก็จะสามารถพัฒนาตนเอง ได้อย่างเต็มที่ เพราะรู้ว่า เขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำนั้น คืออะไร มีหลายคนมีความสุขจากการวาดรูป มีหลายคนมีความสุขจากการเล่นกีฬา ร้องเพลงหรือทำอะไรก็ตามที่ จรรโลงซึ่ง ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีคุณค่าและมีความหมาย สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญทั้งสิ้น เริ่มมาจากการสำรวจตัวเองทั้งสิ้น ใครก็ตามที่เป็นพ่อแม่ หากท่านสังเกตดูการเล่นของเด็กตั้งแต่เล็กๆ คุณจะสังเกตได้ว่าลูกคุณนั้นมี แนวการเล่นแบบใด หรือคุณให้เด็กลูกของคุณนั้นตรวจสอบตัวเอง รู้จักตั้งคำถามให้เขาตอบ รู้จักให้ เขาอธิบายตัวเขาเอง เขาก็จะเข้าใจตัวเองได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นการรู้จักตัวเองถ้ามีพ่อแม่คอยเสริมสร้างให้เราได้เข้าใจตัวเองแล้ว นับเด็กคนนั้นนับว่าเป็นคนที่โชคดี เวลานี้ดิงก็เห็นว่าลูกศิษย์หลายคนมีลูกศิษย์ลูกๆที่น่ารัก เขาสามารถจะชี้ทางให้ลูกเขาได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเขาเอาใจใส่ในการดูแลลูก แล้วก็ ไตร่ตรองสอบถามลูกเป็นประจำ อันนี้นับว่าเป็นการสร้าง เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพให้แก่สังคมเรา หันกลับมาดูว่าการรู้จักตนเองในแนวพุทธนั้นมีลักษณะเป็นเช่นไร การตระหนักรู้ ในสัจธรรม เพื่อการพ้นทุกข์ นี่คือการรู้จักตัวเองในแนวพุทธ เพราะความทุกข์นั้นมันมีอยู่รอบตัว แต่การที่เราจะรู้ว่าเราจะพ้นทุกข์ เพราะเรารู้ความรู้ที่สำคัญ การที่จะมีอยู่ในโลกนี้อย่างไรบ้าง ถ้าเรามีความสิ่งเหล่านี้ตระหนักไว้ในใจเรา อาทิการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกเมื่อ นั่นคืออนิจจัง กฎข้อแรก ถ้าเราอยู่ในใจเราว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงโดยทุกเมื่อ ไม่ใช่ว่า พอมันเปลี่ยนแปลงเราถึงรับรู้มัน เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับมัน การเปลี่ยนแปลงอันนี้มันเกิดขึ้นแต่สิ่งเล็กที่สุดไปจนถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโลกภูเขาหิมะ หรืออนูที่เล็กที่สุดที่อยู่ในตัวเรา เมื่อเราตระหนักประเด็นเหล่านี้แล้ว เมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็จะไม่เกิดความสับสน และจากการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราตระหนักด้วยว่า เมื่อมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราไปยึดอยู่กับมัน เราก็จะมีแต่ความทุกข์ ซึ่งความทุกข์อันนี้ทุกคนก็ตระหนักรู้ว่าร่างกายเราก็ดี โรคภัยไข้เจ็บก็ดีนั้น มันเป็นความทุกข์ทางกายภาพ ในขณะเดียวกันอารมณ์ความรู้สึกนี่ก็คือความทุกข์ที่เป็นนามธรรม เมื่อเราตระหนักในความทุกข์นั้นๆแล้ว เราก็อยู่เหนือความทุกข์นั้นได้ เพราะเรารู้ว่านี่คือธรรมชาติที่เป็นจริงของชีวิต เมื่อเราอยู่เหนือมันได้ นำมาสู่อันที่สามนั่นก็คือสภาวะของความไม่มีตัวตน สภาวะของความไม่มีสาระในแก่นสารทั้งปวง มีนักปราชญ์ชาวอังกฤษชื่อเดวิดฮิวมซึ่งได้วิเคราะห์เกี่ยวกับการรับรู้ของมนุษย์ ว่าถ้าเราดูตัวเราเองตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเราหาตรงดูซิว่าตรงไหนคือตัวเรา ถ้าเราเอาฟิล์มภาพยนตร์มา เล่น ตั้งแต่เราอุแวะอุแวะเกิดมาจนกระทั่งเรา อายุ เกือบ100หรือ70 80เราจะมาชี้ตรงไหนว่านี่คือตัวเราหาแก่นสารไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ไม่ใช่ตอนอายุ5ขวบ20หรือ60หรือ70มันหา สาระที่เป็นจริงของตัวเราไม่ได้นี่คือในแง่ของการรับรู้ใน perception ของเราที่มีต่อโลกภายนอก ฉะนั้นเมื่อเราหาแก่นสารของตัวเองไม่ได้ แต่เวลาที่เราโกรธเราไม่พอใจตัวไหนที่เป็นตัวโกรธหรือไม่พอใจอารมณ์ความรู้สึกนั้นเนี่ย ในทางศาสนาจึงเน้นในแง่ของกายและจิต สิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่เราสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งสัมพันธ์ภายนอกนั้นเป็นเช่นไร เวลาที่เราโกรธหรือไม่พอใจนั้นเพราะตัวเรายังไม่สามารถจะจับอารมณ์ของเราได้ชัดเจน ถ้าเราจับอารมณ์นั้นๆได้ ก่อนที่มันจะเข้าไปในตัวเราเราก็จะคนที่ฉลาดรู้จัก ควบคุมตัวเราเองได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขในการปฏิบัติ และอย่างที่กล่าวหาเวลา ที่ ในแต่ละวันที่ท่านสะดวกในการนั่งสมาธิ และจงทำอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 8 นาทีต่อวัน ซึ่งเขาทำการวิจัยมาแล้ว ดิฉันก็พร่ำบอกคนใกล้ชิดบอกว่าอย่างน้อยคุณก่อนที่คุณจะทำอะไรในวันหนึ่งเนี่ย คุณนั่งสมาธิสัก 8 นาที แล้วคุณจะเห็นได้ว่าวันนั้นทั้งวัน มันจะเป็นวันที่พิเศษกว่าวันอื่นๆ คุณอาจจะเปรียบเทียบกันได้ ระหว่างวันนี้และวันที่ไม่ปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุข ค่ะ สวัสดีค่ะ